เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เราก็เข้าสู่รายการ Case Study กันเลยจ้า หลับตาฝันเป็นตุ่มเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า เนาะ คำถามข้อที่หนึ่ง นางงุ่นถามนะ ลุงหลอมละโลกแล้วไปไหนเจ้าคะอืม นั่นเลย <laughs> คำตอบ หลังจากที่ลุงหลอมของเราเนี่ยจ้ะ หรือลุงฉลอมมีแก้วน้อย ได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย กายเรียวของท่านก็ได้หลุดออกมายืนอยู่ข้างๆกายหยาบ หรือร่างของท่าน ซึ่งนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ด้วยความรู้สึกที่มึนๆงงๆและยังไม่ รู้สึกตัวว่าตัวท่านเองได้เสียชีวิตไปแล้ว อย่างในกรณีนี้เราก็ได้ยินมา หลายเคสทีเดียวก็จะในทำนองอย่างนี้นะจ๊ะ แต่พอเวลาผ่านไปได้สักครู่หนึ่ง ได้ผลแห่งบุญที่ลุงลุงหลอมเนี่ยนะจ๊ะ ได้ตั้งใจทุ่มเทสั่งสมมาตลอดชีวิต โดยเฉพาะบุญที่สำคัญคือตัวท่านได้ มีโอกาสอุปถากรับใช้พระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร หรือที่คนรุ่นเก่าคุ้นเคย เรียกคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญนี่นะจ๊ะ ในสมัยที่ตัวท่านยังเป็นเด็ก นี่จะนึกถึงบุญนี้ได้มากที่สุดเลย แล้วท่านจะปลื้มบุญนี้ และก็บุญที่ตัวท่านได้ถวายที่ดินสร้างอนุสรณ์สถานพระมงคลเทพมุนี หรือที่เราคุ้นเคยว่าโลตัสแลนด์แดนเกิดที่รูปกายเนื้อของพระเดชคุณหลวงปู่ เป็นคนแรก สาธุจ้าเป็นจุดเริ่มต้นเลยลุงหลอมเนี่ย และทำให้มีการถวายต่อๆกันมานี่นะจ๊ะ และบุญที่ตัวท่านได้เป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราว ยุคต้นวิชาของพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ให้แก่มหาชนผู้มีบุญ ได้รับรู้และรับฟังรวมไปถึงผลแห่งบุญทุกๆบุญที่ตัวท่าน ได้ทุ่มเทสั่งสมร่วมกับหมู่คณะเป็นต้น ก็ได้มาประมวลรวมกันที่ศูนย์กลางกายของกายละเอียดของท่าน จนเป็นผลทำให้กายละเอียดของท่านมีความผ่องใส สว่างไสว และก็เริ่มมีสติรู้ตัวมากขึ้น ทันทีที่กายละเอียดของลุงหลอมมีสติรู้ตัวมากขึ้น กายละเอียดของท่านก็เริ่มรู้สึกแปลกใจที่ ความรู้สึกเจ็บปวดต่างๆที่เคยมีอยู่ มันได้หายไปเป็นปลิดทิ้ง และเมื่อกายละเอียดของลุงหลอม เราคุ้นที่จะเรียกท่านอย่างนี้นะจ๊ะ คำเต็มของท่านคือลุงฉลอมมีแก้วน้อยเนอะ เราใช้คำว่าลุงหลอมแล้วกันนะจ๊ะ เพราะเราคุ้น เมื่อกายละเอียดของลุงหลอมมีความรู้สึกเช่นนี้ กายละเอียดของท่านจึงเริ่มหันมาสนใจสิ่งรอบข้างที่อยู่รอบๆตัวท่านมากขึ้น และในเสี้ยววินาทีนั้นเองกายละเอียดของลุงหลอมก็ได้มองเห็นกายหยาบ <laughs> หรือร่างตัวท่าน กำลังนอนทอดร่างอย่างสงบนิ่ง ทันทีที่กายละเอียดของลุงหลอมได้เห็นเช่นนั้น กายละเอียดของท่านก็ รู้สึกตัวได้ในทันทีว่า ในตอนนี้ตัวท่านเองได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ต้องถือว่าในยุคนี้ท่านอายุยืนมากเดียว เลยอายุขัยเฉลี่ยมนุษย์เจ็ดสิบห้าปีไปตั้ง เกือบยี่สิบปี ภายหลังจากที่กายละเอียดของลุงหลอมทราบว่า ตัวท่านเองได้เสียชีวิตไปแล้ว กายละเอียดของท่านจึงเริ่มทำตามหลักวิชา ที่ได้ศึกษาเรียนรู้มาอย่างดีจากโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ในการตรึกระลึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร และพระเถระ รวมไปถึงบุญทุกๆบุญที่ตัวท่านได้ตั้งใจทุ่มเทสั่งสมเอาไว้ ในความรู้สึกที่ปลื้มปิติใจมาตลอดชีวิต ซึ่งก็คือบุญที่ท่านได้มีโอกาสอุปถากรับใช้พระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ในสมัยที่ตัวท่านยังเป็นเด็ก บุญที่ท่านได้ถวายที่ดินสร้างอนุสรณ์สถานพระมงคลเทพมุนี หรือโลตัสแลนด์แดนเกิดในโลปกายเนื้อของพระเดชคุณหลวงปู่เป็นคนแรก และบุญที่ท่านได้เป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวยุคต้นวิชาของพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารให้แก่มหาชนผู้มีบุญได้รับรู้และรับฟัง รวมไปถึงผลแห่งบุญทุกๆบุญที่ตัวท่านได้ทุ่มเท สั่งสมร่วมกับหมู่คณะเป็นต้น ท่านก็ปลื้มมากเลยนี่นะจ๊ะ เมื่อกายเหลืองลุงหลอมตรึกระลึกนึกถึงมหาปูชนียาจารย์และบุญทุกๆบุญได้เช่นนี้ บุญต่างๆที่ตัวท่านได้เคยตั้งใจทุ่มเทสั่งสมเอาไว้ ก็ยิ่งได้ช่องไหลมาจรด เชื่อมที่ศูนย์กลางกายท่านอย่างต่อเนื่อง จนเป็นผลทำให้ทั้งกายและใจท่านมีความผ่องใสและสว่างไสวอย่างสุดๆ เมื่อใจท่านอัดแน่นและเต็มเปี่ยมไปด้วยกระแสทานแห่งบุญอย่างสุดๆแล้ว ทันใดนั้นเองสิ่งอัศจรรย์ก็พลันได้มาเกิดขึ้นกับตัวท่าน ซึ่งสิ่งอัศจรรย์ที่ว่านั้นก็คือ กายละเอียดของท่านที่มีความผ่องใสอยู่แล้ว ได้เกิดความสว่างแบบโจ้พลุบ พร้อมกับแปรเปลี่ยนไปเป็น กายของเทพบุตรสุดหล่อในทันที เมื่อกายละเอียดของลุงหลอม ได้แปรเปลี่ยนเป็นกายเทพบุตรสุดหล่อแล้ว ตัวท่านก็ได้เห็นขบวนของเหล่าบริวารและเทวรถ ที่สวยสดงดงามมาจอดรอต้อนรับตัวท่านแบบถึงที่ และเมื่อท่านเทพบุตรใหม่ได้เห็นเช่นนั้น ตัวท่านก็เกิดความรู้สึกปลื้มปีติเบิกบานใจอย่างสุดๆนี่ก็เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่ ละโลก เมื่อระลึกนึกถึงบุญในสมัยที่ตัวเองยังเป็น มนุษย์อยู่ นี่นะจ๊ะได้สั่งสมเอาไว้ นอกจากท่านเทพบุตรใหม่จะรู้สึกอรเต้กับเทวรถ และขบวนของเหล่าบริวารในมันทิพย์แล้ว ตัวท่านยังเกิดความรู้สึกอยากที่จะไปวัดพระธรรมกาย เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญและทบทวนบุญทุกๆบุญ ที่ตัวท่านได้ตั้งใจสั่งสมเอาไว้ในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ และที่สำคัญที่สุดตัวท่านปรารถนาอยากที่จะมากราบลาพระเถระ ที่ตัวท่านเคารพรัก ก่อนที่ตัวท่านจะเดินทางกลับไปสู่เทวโลกอีกด้วย เมื่อท่านเทพบุตรใหม่หรือลุงหลอม เกิดความรู้สึกเช่นนั้นแล้วเนี่ย ตัวท่านจึงได้เดินแบบลอยๆขึ้นไปสู่เทวรถ ที่มารอรับตัวท่าน ด้วยหัวใจที่เบิกบานพองโตและเต็มเปี่ยมไปด้วยความปลื้มปิติเบิกบานในบุญอย่างสุดๆหลังจากที่ท่านเทพบุตรใหม่ได้ขึ้นไปนั่งอยู่บนรัตนบัลลังก์หลัก กลางเทวรถแล้ว ตัวท่านก็ไม่รอช้าได้เคลื่อนเทวรถของท่าน มุ่งตรงมาที่วัดพระธรรมกาย ซึ่งเป็นบุญญสถานที่ตัวท่านได้เคยทุ่มเทสั่งสมบุญเอาไว้ในสมัยที่ ท่านยังมีชีวิตอยู่ในทันที เมื่อท่านเทพบุตรใหม่หรือลุงหลอม ได้เคลื่อนเทวรถลงมาถึงวัดพระธรรมกายแล้ว ตัวท่านก็ได้ลงจากเทวรถ แล้วก็เดินแบบลอยๆไปทั่วทั้งบุญยสถาน ท่านชอบเดิน แทนที่จะ นั่งเทวรถชม เดินแปลกดีเหมือนกันนะ เพื่อชื่นชมและดื่มด่ำกับบรรยากาศภายในบุญยสถานแห่งนี้เป็นครั้งสุดท้าย โดยเฉพาะที่มหาวิหาร พระมงคลเทพมุนี หรือพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารนั้น ท่านเทพบุตรใหม่ก็ได้มาเดินเวียนประทักษิณแบบลอยๆรอบมหาวิหาร ทั้งท่านก็ไม่ได้มี รูปหล่อหลวงปู่อยู่เลยจ้ะแต่ท่านก็จะไปเดินเงี้ยด้วยความรู้สึกที่เคารพรักเทิดทูน บูชาพระเดชคุณหลวงปู่เป็นอย่างยิ่ง
นับเป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราได้มาประสบยอดวิชา คือธรรมกายเป้าหมายของทุกชีวา ที่แสนล้ำค่า วิชาปราบมาร เพราะเมตตา บารมีหลวงพ่อ ผู้ไม่ท้อค้นจนเจอทางนิพพานนำธรรมาช่วยคนให้พ้นภัยพานสอนลูกและหลานให้ผ่านพ้นกรรม พระมงคลเทพมุนีมหาปูชนียาจารย์องค์พระผู้ทรงญาณเชี่ยวชาญยิ่งในกายธรรม หลวงพ่อวัดปากน้ำอีกน้ำของความยิ่งใหญ่ เรายิ่งใหญ่ ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา รักพ่อสุดหัวใจลูกกราบบูชา ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบู ชา
สาธุ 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 ลุงหลอมมีแก้วน้อยที่ท่านเป็นหลานแท้ๆของพระเดชคุณหลวงปู่ ของเรานะจ๊ะ จะเป็นลูกของปู่ใส มีแก้วน้อยซึ่งเป็น น้องชายของพระเดชคุณหลวงปู่ของเรานี่นะจ๊ะ เมื่อท่านเทพบุตรใหม่เดินเวียนประทักษิณ รอบมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวท่านก็ได้มาเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ เพื่อสักการะบูชาพระรัตนตรัยและนึกทบทวนบุญทุกๆบุญ ที่ตัวท่านได้ตั้งใจทุ่มเทสั่งสมไว้เป็นอย่างดี ด้วยหัวใจที่พองโตอย่างสุดๆเลย หลังจากที่ท่านเทพบุตรใหม่หรือลุงหลอม ได้เวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านเทพบุตรใหม่ก็ได้ลอยตัวขึ้นสู่เทวรถ ซึ่งจอดรออยู่ที่บริเวณด้านหน้า มหาธรรมกายเจดีย์ เพื่อไปนั่งสมาธิ นึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร และก็นึกทบทวนบุญทุกๆบุญที่ตัวท่านได้ ทุ่มเทสั่งสมมาตลอดชีวิต เมื่อท่านเทพบุตรใหม่ได้นึกทบทวนบุญมากเข้ามากเข้า ความสุขและความปลื้มปิติในบุญ มันก็ได้เอ่อล้นและพรั่งพรูอยู่ภายในใจของท่านเทพบุตรใหม่ อย่างไม่มีประมาณ และในเสี้ยววินาทีแห่งความปลื้มปิตินี้เอง พระธรรมกายก็ได้เมตตามาปรากฏอยู่ต่อหน้าของท่านเทพบุตรใหม่ ทันทีท่านเทพบุตรใหม่หรือลุงหลอมได้เห็นพระธรรมกาย ท่านเทพบุตรใหม่ก็เกิดความรู้สึกอัศจรรย์ใจ และปลื้มปิติใจอย่างสุดๆจากนั้นท่านเทพบุตรใหม่ก็ไม่รอช้า ได้รีบลงจากรัตนบัลลังก์หลักกลางเทวรถ แล้วก็มานั่งคุกเข่าพนมมือ แล้วก็ก้มลงกราบพระธรรมกายด้วยความเคารพนอบน้อมในทันที จากนั้นพระธรรมกายก็ได้เมตตาประทานโอวาท ให้แก่ท่านเทพบุตรใหม่หรือลุงหลอมในทำนองที่ว่า ขอให้ท่านเทพบุตรใหม่ ตั้งใจนั่งสมาธิ ให้เห็นองค์พระที่ชัดใสสว่างเสียก่อน เมื่อท่านเทพบุตรใหม่นั่งสมาธิได้ดีแล้วจึงค่อยเดินทางกลับไปสู่เทวโลก เมื่อท่านเทพบุตรใหม่หรือลุงหลอม ได้รับฟังโอวาทจากพระธรรมกายแล้ว ท่านเทพบุตรใหม่ก็รับปากกับพระธรรมกายว่า ตัวท่านจะปฏิบัติตามโอวาท ที่พระธรรมกายท่านได้เมตตาประทานเอาไว้ทุกประการ และก่อนที่พระธรรมกายจะจากไป ท่านเทพบุตรใหม่ก็ได้ก้มลงกราบพระธรรมกายด้วยหัวใจที่ ปีติเบิกบานอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่พระธรรมกายได้จากท่าน เทพบุตรใหม่หรือลุงหลอมไปแล้ว ท่านเทพบุตรใหม่ก็ได้ตั้งใจนั่งสมาธิอยู่บนเทวรถ ซึ่งจอดอยู่ที่บริเวณด้านหน้ามหาธรรมกายเจดีย์ ตามที่ตัวท่านได้รับปากกับพระธรรมกายเอาไว้ ซึ่งในช่วงเวลานั้นท่านเทพบุตรใหม่ ก็สามารถที่จะนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารได้ง่ายมาก แต่ในใจท่านยังกลับมารวมหยุดนิ่ง และเกาะเกี่ยวอยู่กับพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ที่อยู่ในกลางกายท่านได้ตลอดเวลา และเมื่อถึงช่วงค่ำของวันแรกที่ลุงหลอมได้เสียชีวิตลง ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา ท่านเทพบุตรใหม่ก็ได้มากราบลาพระเถระ จากนั้นเทพบุตรใหม่ก็ได้แวบกลับไปนั่งสมาธิต่อที่ บริเวณด้านหน้ามหาธรรมกายเจดีย์ ตามที่ท่านได้รับปากกับพระธรรมกายเอาไว้ ซึ่งในช่วงหลายๆวันที่ผ่านมา ท่านเทพบุตรใหม่หรือลุงหลอม ก็จะทำกิจวัตรกิจกรรมหลักๆอยู่แค่เพียงสามอย่างเท่านั้น นั่นคือการนั่งธรรมะให้เห็นองค์พระที่ชัดใสสว่าง จากนั้นก็ไปร่วมงานบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม ร่างหรือกายหยาบของท่าน และสุดท้ายก็มากราบพระเถระ สามอย่างนั่นเองเนาะ <laughs> ส่วนว่า คำถามข้อต่อไปจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไร ก็คงจะต้องมาติดตามกันในตอนต่อไป